พี่ลงก่อนนะ
ทันอยู่ รอ
ครับผมลงเลยเดี๋ยวผมรอให้พี่
ฮอมาแล้วฮอมาแล้วฮอมาแล้ว ชาร์จ
โอ้โห
Engaging the enemy. The airdrop is coming.
Airdrop
ที่ทนายจากฝั่งทางนู้นด้วยระวังนะ อีกตัวหนึ่งตัวสีเหลือง วิ่งลงไปด้านล่าง หมด
โอเค ครับหมด
The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered.
ลงมาแล้ว
มานะเขามานะ แกล้งบินไว้ก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Friendly canine unit incoming.
ยิงยิงยิงนั่นแหละ
Engage. Enemy down.
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ฟันดาบขึ้นไปอีก หมด เฮ้ยมีรถมา เออ
รถสามรถสาม
Enemy down.
Friendly canine unit incoming.
Engaging the enemy.
ไอ้รถ
ดาวไปอีกหนึ่งแล้วพี่
ที่ตามมานะอีกตีหนึ่งนะคนละตีกันนะ
โดนมาโดนมา
คนละตีกันนะ มันคนละตีกันนะที่ตามมา
เขาไล่กันมาเหรอ
ใช่เขาไล่กันมา คนละตีกัน
โอ้โหยังมีล็อกเป้าอีกเหรอ เปิดเข้าไปดิฮะ เออลืมน้ำแร่ <laughs> ลืมน้ำแร่ เข้าก็เข้าพร้อมกันหมดอ่ะพี่ก๊อฟยังพี่ก๊อฟมีรถเหรอ
Engaging the enemy. Enemy down.
เฮ้ยมีรถเข้า
เอา
นี่หายอันเดียว
เดี๋ยว
เหลือเก็บสาม
เดี๋ยวผมลงไปรับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปช่วยพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟรถเข้า
ออกแล้ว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 
Incoming RPG!
ตีหนึ่งตีหนึ่งตรงนี้ ออกแล้วพี่ยิงบอททิ้งไว้เฉย
เดี๋ยวผมเก็บ
รถมาทางผมนะ ขึ้นสะพานไปแล้วไปทางโรงพยาบาลแล้ว
เห็นละ
พี่เต็มตี้
หาย โอ้ยอะไรอะปืนอะไรวะ
อู้ไม่ทัน
เฮ้ย
Enemy eliminated.
Enemy down!
มันอยู่ที่คนครับผมเนาะ
โอ้เดี๋ยวไหนน้อง
แต่ละปืนความถนัดของแต่ละปืนก็ไม่เหมือนกันครับ คาปูชิโน่ เสียงมาแล้ว
ยังอยู่ไกลยังอยู่ไกล
Aha!
แตกไปสิอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ <laughs> พี่เห็นด้วยเหรอ
นี่ไงนี่อยู่ตรงนี้แล้วเขาขับมาตรงนี้แล้ว
ผมเห็นระเบิดเกิดตรงนี้
ผวากับไอเสียง DL นี่แหละ
ตายเลยไหม อยู่นอกวงอ่ะพี่
เข้าไปในวงเลยเนี่ยวิ่งอยู่ตรงนี้
นี่อะไรเนี่ย
Enemy is near.
หมอบอยู่นี่
ดาวคานอยู่
Enemy eliminated. Engaging the enemy.
ไปไหนแล้ววิ่งเข้าไปข้างในแล้ว ระวังนะหมีข้างในมีตัวนะ
นี่ตัวนี้ที่เก็บ airdrop แตกแล้ว
Loot box here.
มีคนโดดลงใหม่ที่ airdrop เขียว
นอกวง T3 เพิ่งหาย
Enemy down.
ตรงเมืองเพิ่งหายพี่
Enemy eliminated.
แตก
นั่นไง
ยิง
ระวังเขาปอเตอร์นะ
เขายิงพี่ก๊อฟแต่โดนมา โดนผม
เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ได้อยู่นะ
Friendly canine unit has been killed.
ไป
ระวังระวังระวัง
พัดดาบ
อืม <laughs>